สวัสดีค่ะฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้จะเป็นท่าบำบัดอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะคะ หรือว่า Hamstring นะคะ เราไปดูกันเลยว่ามีท่าอะไรมาฝากนะคะท่าแรกนะคะ ยืนแยกเท้าห่างกันเท่ากับช่วงไหล่นะคะ นิ้วเท้าตรงชี้ตรงไปด้านหน้าค่ะ ท่านี้เราจะยกส้นเท้าไปด้านหน้านะคะ หายใจเข้าค่อยๆถ่ายน้ำหนักไปที่จมูกเท้านะคะ
ทรงตัวไม่ได้นะคะ หาที่เกาะนะคะเกาะกำแพงหรือหาเก้าอี้มาเกาะไว้ก็ได้ค่ะ
ถ้าใครทรงตัวไม่ได้หากำแพงหาเก้าอี้มาเกาะไว้นะคะ
ส่งความรู้สึกนะคะไปที่จมูกเท้าเนาะแล้วก็เพิ่มความรับรู้ขึ้นมาเราจะเกร็งกล้ามเนื้อน่องนะคะ
ส่งความรู้สึกไปที่จมูกเท้า แล้วเพิ่มความรับรู้ขึ้นมาที่เกร็งไปที่กล้ามเนื้อน่องนะคะเกร็ง
เพิ่มขึ้นมานะคะเกร็งกระชับกล้ามเนื้อรอบๆเข่าไว้
กระชับ
ขึ้นมาที่
กล้ามเนื้อเข่า
กล้ามเนื้อต้นขาแล้วก็สะโพกก้นด้วยนะค้างไว้ 2-3 วิแล้วค่อยๆผ่อนลงมาค่ะ
แล้วก็สะโพกนะคะ แล้วก็ก้นด้วยนะคะ ค้างไว้ 2-3 วิแล้วค่อยๆผ่อนลงมาหายใจออก
หายใจออก หายใจเข้าค่ะ
หายใจเข้ายืดขึ้นไป
ยืดขึ้นไป
ทำซ้ำอีกครั้งค่ะ
หายใจออกวาง หายใจเข้านะคะยกขึ้นมา
ยกขึ้นมา หายใจเข้ายกขึ้นมาเกร็งกล้ามเนื้อ 3ส่วนน่องเข่าต้นขา
นะ เกร็งกล้ามเนื้อ3 ส่วน น่องเข่าต้นขา แล้วก็สะโพกนิดนึง
แล้วก็สะโพกนิดนึงนะคะแล้วค่อยๆวางลงค่ะ
ค่อยๆวางลง
ทำไปสัก
ทำไปประมาณ
10 ครั้งนะคะ
10 ครั้งนะคะ ปกติเวลาที่เรายืนเนี่ยเลือดน้ำเหลืองมันก็จะลงไปกองไปข้างที่เท้าแล้วก็น่องของเราเยอะเนาะ
ปกติเวลาเรายืนเลือดน้ำเหลืองเราจะ ลงไปกองไปข้างที่เท้าที่น่องเยอะนะคะ
ทีนี้การเคลื่อนไหวแบบนี้นะคะจะเป็นการช่วยปั๊มเลือดให้ขึ้นมาเลี้ยงต้นขาของเรามากขึ้นนะคะ
การเคลื่อนไหวแบบนี้จะเป็นการช่วยปั๊มเลือดให้
เป็นการ warm up hamstring
เลือดขึ้นมา ที่
ให้เลือดขึ้นมาเลี้ยงต้นขามากขึ้นนะคะ
เลี้ยงต้นขาเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ทำไปเรื่อยๆนะคะประมาณ 10 ครั้งค่ะ
ทำไปเรื่อยๆประมาณ 10 ครั้งค่ะ ท่านี้ต้องทำบ่อยๆนะคะ
อย่าลืมเกร็งกล้ามเนื้อ3ส่วนเนาะ
ทำทุกๆวันจะเห็นผลเร็วขึ้นนะคะ
ถ้าใครทรงตัวไม่ได้นะคะหาเก้าอี้มาเกาะได้นะไม่ต้องซีเรียสนะคะ
ถ้าใครทรงตัวไม่ได้ หาเก้าอี้มาเกาะได้นะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ
เกาะกำแพงไว้ก็ได้
การเอามือค้ำเอวไว้นี่คือช่วยการทรงตัวได้ระดับหนึ่งนะคะ
ทำแบบท้องไว้นิดนึง คนที่ทำงานที่ต้องยืนนานๆนะคะการเคลื่อนไหวในท่านี้นะคะ
ใครที่ทำงานที่ต้องยืนนานๆนะคะ
ก็ดีเลยค่ะ จะช่วยส่งปั๊มเลือดขึ้นมา
ท่านี้จะช่วยปั๊มเลือดขึ้นมา
ที่ต้นขานะคะ ช่วยคลายอาการเมื่อยล้าแล้วก็ลดการคั่งบวมของเท้าด้วยเนาะ
ที่ต้นขา ช่วยคลาย การเมื่อยล้าแล้วก็ช่วย อาการคั่งของเลือดได้นะคะ
ท่าต่อไปนะคะเป็นท่าลันจ์นะคะ
ท่าต่อไปค่ะ
เราจะก้าวขาขวาไปด้านหลัง
เราจะก้าวขาขวาไปด้านหลังไกลๆเลยค่ะ ให้สะโพกชี้ไปด้านหน้าค่ะ ยกส้นเท้าหลังไว้ค่ะ หายใจออกงอเข่าลงมา เราเอาเข่าไว้ใกล้ๆพื้นนะคะ ไม่แตะพื้นก็ได้นะคะ หายใจเข้ายืดลำตัวขึ้น หายใจออกย่อลงมา ทำ10ครั้งเหมือนกันนะคะ หายใจเข้า หายใจออก ท่านี้เป็นการวอร์ม Hamstring เหมือนกันนะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้ากลับขึ้นมา หายใจออกย่อลง หายใจออก 8 หายใจเข้า หายใจออก 9 เข้าออก 10 หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมาค่ะ หายใจออกก้าวขาขวาไปด้านหน้าค่ะ แล้วก้าวขาซ้ายไปด้านหลังไกลๆค่ะ ยกส้นเท้าด้านหลัง ปรับสะโพกให้เท่ากัน หายใจเข้า หายใจออกย่อเข่าลงมา หายใจออกย่อ 10 ครั้งเหมือนกันนะคะ 5 เข้า 6 เข้า 7 ท่านี้จะเมื่อยขามากๆนะคะ เป็นการวอร์มกล้ามเนื้อที่ดีนะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ โอเค กลับขึ้นมาค่ะ ก้าวขาซ้ายมาด้านหน้าค่ะ ก้าวขาขวาไปด้านหลังใหม่ค่ะ ทีนี้เราจะวางเข่าวางหลังเท้าลงค่ะ มือวางไว้ที่พื้นข้างเท้าค่ะ ยืดสะโพกไปด้านหน้าเป็นท่าโลลันส์นะคะ ค้างไว้ตรงนี้ 5 ลมหายใจหรือประมาณครึ่งนาทีนะคะ ถ้าใครค้างได้นานกว่านั้นก็ค้างไว้ได้ค่ะ ประมาณ 1 นาทีก็ได้นะคะ ยืดคลายกล้ามเนื้อด้านหน้าสะโพกที่เรียกว่า hip flexor นะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆค่ะ กล้ามเนื้อ hip flexor ตรงนี้จะเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อตรงนี้จะเป็นกลุ่มที่เกิดจากการนั่งนานๆนะคะ ถ้าเกิดการยืดแรงๆนี้อาจจะทำให้อุ้งเชิงกรานเราผิดรูปได้นะคะ ครบแล้วค่ะ ค่อยๆถอยกลับมาค่ะ ยืดข้างซ้าย กดสะโพกลงต่ำๆนะคะ ให้รู้สึกยืดที่หน้าสะโพกนะคะ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ เกร็งก้นข้างซ้ายช่วยนะคะ เราจะรู้สึกยืดนะคะ กดหลังเท้าด้านหลัง กดส้นเท้าด้านหน้าไว้นะคะ น้ำหนักอย่าให้ลงเข่านะคะ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ ท่านี้ถ้าใครไหวก็ยกตัวขึ้นมา ให้เอามือวางไว้ที่หัวเข่าก็ได้นะคะ ตอนที่ยกแล้วให้ดันสะโพกไปด้านหลังนะคะ เพราะไม่งั้นหลังจะแอ่นนะคะ แต่ถ้ายกลำตัวขึ้นมาไม่ไหวเราก็เอามือวางไว้ที่พื้นได้นะคะ ไม่ซีเรียสนะคะ ค่ะ ดึงขาหลังกลับไปค่ะ วางข้อศอกไว้ด้านหลังค่ะ แขน เอาวางไว้ ที่พื้นค่ะ เสร็จแล้วเราจะเหยียดเท้าไป ที่พื้นทีละข้างค่ะ ตั้งจมูกเท้าไว้ที่พื้น แล้วก็ตั้งอีกขาหนึ่งค่ะ เกร็งหน้าท้อง เขม่วท้องนะคะ เขม่วก้นกบนะคะ ศอกดันไว้นะคะ ยกสะบักบนขึ้นนิดนึงนะคะ ค้างไว้เท่าที่เราไหวนะคะ หายใจเข้าออกตลอดเวลา พยายามดันก้นลงให้เป็นเส้นกลาง แกนกลางลำตัวให้ เป็นเส้นตรงนะคะ ถ้าแกนกลางลำตัวเราแข็งแรงจะช่วยการทำงานของ Hamstring ไม่ต้องทำงานหนักได้นะคะ พอไม่ไหวแล้วเราก็วางเข่าลงพักเลยค่ะ วางหน้าท้องลงไปเลยค่ะ เอามือประสานกันไว้ด้านหน้าค่ะ แล้วก็วางศีรษะลงไปได้ค่ะ วางหน้าผากลงไปค่ะ แล้วเราจะทำท่าครึ่งตั๊กแตนนะคะ เราจะยกขาทีละข้างนะคะ เราปวดข้างไหนให้เรายกข้างนั้นก่อนนะคะ แต่ถ้าเป็นไปได้เราต้องยกสองข้างพร้อมกัน สองข้างเท่าๆกันนะคะ เราปวดข้างซ้าย เราก็จะเน้นทำข้างซ้ายก่อนค่ะ หายใจเข้ายกขาซ้ายขึ้น หายใจออกค่อยๆวาง หายใจเข้ายก หายใจออกวาง หายใจเข้า หายใจออกวาง วางหน้าผากระหว่างทำได้เลยนะคะ หายใจเข้ายก หายใจออกวาง เปลี่ยนข้างก็ได้นะคะ เอาข้างขวายก ข้างขวาวาง หายใจเข้ายก หายใจออกวาง หายใจเข้ายก หายใจออกวาง ทำข้างละ10ครั้งนะคะ ถ้าใครเจ็บสะโพกนะคะ หาผ้าห่มพับมารองไว้ใต้สะโพกได้นะคะ หายใจเข้ายก หายใจออกวาง ทำข้างละ10ครั้ง ทำข้างไหนก่อนกี่ครั้งก็ได้นะคะ แต่ขอให้ เป็นข้างละ10ครั้งนะคะ เราจะรู้สึกถึงการได้ ทำงานของ Hamstring แล้วก็กล้ามเนื้อสะโพกด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปเรานอนหงายนะคะ เราจะทำท่าต่อไปนะคะ ท่านี้จะเป็นท่าที่เราใช้บ่อยมากคือท่าสะพานนะคะ เพราะท่านี้จะช่วยเกือบในทุกๆเรื่องเลย ท่านี้หาหมอนหรือบล็อกมาหนีบที่ให้หัวเข่าหนีบไว้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าฝึกบ่อยๆแล้วก็ พยายามหนีบเข่าไว้แทนไม่ต้องใช้บล็อกไม่ใช่ต้องใช้อะไรอุปกรณ์อะไรก็ได้นะคะ มือวางข้างลำตัวสบายๆนะคะ นิ้วเท้าชี้ตรงไปด้านหน้า วางน้ำหนักไว้เต็มฝ่าเท้านะคะ หายใจเข้าค่ะ ยกสะโพกขึ้น หนีบขาไว้นะคะ หายใจออกลดลง หายใจเข้าค่ะ ยกขึ้น หายใจออกวาง หายใจเข้า หายใจออกวาง ท่านี้ก็ทำ10 ครั้งเหมือนกันนะคะ ท่านี้จะได้ยืดเหยียดกล้ามเนื้อด้าน ทั้ง Hamstring ทั้งกล้ามเนื้อหน้าขานะคะ ต้นขาหนีบไว้นะคะ ขาไม่ถ่างออกนะคะ เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดกับการทำท่านะคะ ทำ 10-15 ครั้งต่อรอบหรือว่า 2-3 เซตต่อวันนะคะ ทีนี้ถ้าเราทำท่านี้ได้คล่องแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำ เพิ่มความยากเข้าไปนะคะ เป็นการฝึกให้ออกแรงมากขึ้นนะคะ เราจะ ทำไปแล้วยกขาขึ้นหนึ่งข้างนะคะ หายใจเข้ายกสะโพกขึ้นนะคะ แล้วเราจะเหยียดขาออกทีละข้างนะคะ เหยียดขาขวาออกไปค่ะ แล้วก็วาง เวลาเหยียดให้รักษาระดับสะโพกไว้นะคะ ไม่ตกลงนะคะ เวลาเหยียดคือเราจะได้ออกแรงขาเพิ่มขึ้นนะคะ ทำให้ได้ข้างละ10 ครั้งเหมือนเดิมค่ะ ท่านี้จะได้ทั้งหน้าท้องได้ทั้งขาเลยนะคะ ถ้าใครที่ไม่ไหวก็ยังไม่ต้องยกขาก็ได้นะคะ ยกขึ้นธรรมดาก่อนก็ได้นะคะ ถ้าแข็งแรงมากขึ้นแล้วค่อยๆยกขาก็ได้ค่ะ การฝึกโยคะไม่ต้องฝืนร่างกายนะคะ เอาเท่าที่ร่างกายเราไหวนะคะ ถ้าเกิดแข็งแรงขึ้นแล้วเราค่อยยกขาได้เลยค่ะ อย่ากดดันตัวเองค่ะ ทำให้ได้ครั้งละ10 ครั้งนะคะ การบำบัด Hamstring นะคะ จะต้องทำบ่อยๆนะคะ ทำในทุกๆวันแล้วก็ป้องกันการบาดเจ็บนะคะ กอดเข่า ยกศีรษะขึ้นมา แล้ว กอดเข่าอยู่นะคะ แล้วก็กลิ้งซ้ายกลิ้งขวานะคะ เป็นการคลายหลังไว้ด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ อย่าลืมฝึกในทุกๆวันนะคะ ถ้าอยาก ได้สุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะ
ถ้าชอบคลิปที่จอยทำนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง YouTube khunjoys ให้จอยด้วยนะคะ